สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง Resource Pack หรือ Texture Pack นะครับ จากแบบนี้ให้กลายเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าอยากรู้แล้วไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับเข้ามาในเว็บนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกนะครับว่าจะเอา Resource Pack อะไรนะครับ ไม่ต้องเป็นเว็บนี้ก็ได้นะครับ จะเอาเว็บไหนก็ได้ แต่ว่าเว็บนี้จะมีตัวเลือกให้เยอะกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของเว็บนี้ไว้ใต้ description นะครับ กับตรงคอมเมนต์ จากนั้นนะครับพอเลือกได้แล้วก็ให้กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปสมมุติผมอยากได้ Better Vanilla Building อันนี้นะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับเลื่อนลงไปนะครับ ท่านผู้ชมจะเจอกับดาวน์โหลดลิงก์แบบนี้นะครับ จากนั้นให้เลือกเวอร์ชั่นที่ท่านผู้ชมใช้นะครับ ของผมใช้เป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ก็สามารถใช้ได้นะครับ เมื่อกดดาวน์โหลดไปแล้วเราจะได้ไฟล์เป็นไฟล์ zip อย่างนี้นะครับ ก็รอดาวน์โหลดให้เสร็จ จากนั้นนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไฟล์แบบนี้นะครับ เป็นไฟล์ zip แบบนี้ ไม่ต้องแตกไฟล์นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดเข้ามาในเกม Minecraft นะครับ ผมใช้เป็น Java Edition นะครับ เพราะผมไม่รู้ว่า T-Launcher มันดาวน์โหลดยังไง และมันใช้ยังไง หรือว่าของ Bedrock มันใช้ยังไง เพราะผมไม่เคยใช้นะครับ เมื่อเข้าเกมมาแล้วให้กด Option ครับ แล้วกดไปที่ Resource Pack นี่ อันนี้คือผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ส่วนวิธีการดาวน์โหลด ให้กดไปที่ Open Pack Folder จากนั้นให้กดไปที่ดาวน์โหลด ให้เลือกไฟล์ที่ท่านผู้ชมดาวน์โหลดมานะครับ ลากไปที่ Minecraft นะครับ ลากกดคลิกซ้ายค้างนะครับ เมื่อมาถึงหน้านี้ ปล่อยคลิกซ้ายเลยครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้กด yes ครับ นี่เราก็จะได้ Resource Pack มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใช้ให้ดูนะครับ อันนี้คือแบบยังไม่ได้ใส่ Resource Pack นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ Resource Pack ให้ดูนี่นะครับ เราก็จะได้ Minecraft สวยๆแบบนี้มาเล่นกันเลย ภาพสวยขึ้นนะครับ นี่ สังเกตว่าของบางอย่างจะเปลี่ยนไปนะครับ อย่างเช่น สมุด Enchant ไม้ ดาบ หรือว่าธนูชุดเกราะ ชุดเกราะ Netherite นะครับ จะสามารถสังเกตได้ว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ส่วน Texture Pack ที่เห็นผมใช้ในต้นคลิป อันนั้นคือ Texture Pack BareBone นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ